และนี่นะคะก็เป็นอาหารทานเล่นของครีมเองค่ะ ที่แบบตอนนี้คือแบบติดใจมาก เพราะว่าของเขาเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะซันฟินิชนะคะปลาแผ่นนะคะ ข้าวสังข์หยด ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าของเขานะคะคือแบบกรอบมาก แล้วก็แบบว่าทานแล้วไม่อ้วนด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาใช้วิธีการอบนะคะ แทนการทอดอืมอร่อยมากค่ะ คือแบบกัดแล้วคือแบบได้ยินเสียงเลยว่าคือแบบกรอบอะอย่างนั้น แล้วก็ตัวนี้นะคะคือเขาเนี่ยผลิตนะคะจากปลาทะเลซูริมิ ก็คือว่าหรือวิธีการที่แบบว่าเขาแบบรีดก้างรีดเลือดนะคะรีดไขมันปลาเวลาที่แบบเราทานเข้าไปนะคะ เราจะแบบไม่ได้กลิ่นคาวปลาเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาปรุงรสด้วยข้าวสังข์หยด ข้าวสังข์หยดเนี่ยคือแบบมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราทานเข้าไปเนี่ยเราก็ยังได้ประโยชน์นะคะโอเมก้าสามเนี่ยจากปลาทะเลไทยแบบเต็มๆเลยนะคะ สามารถนะคะเก็บรักษาได้ถึงหนึ่งปีเลยนะใครนะคะที่แบบรักสุขภาพนะคะ แล้วก็แบบว่าอยากแบบมีอาหารแบบทานว่างทานกินเล่นโดยที่แบบว่าไม่อ้วนนะคะ แล้วอันนี้นะคะก็ยังจะเป็นแบบพวกแบบกับแกล้มหรือเครื่องเคียงอะไรก็ได้นะคะ คือร่วมรับกับประทานอาหารอย่างอื่นได้เลยนะคะค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคืออร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ทานดีจริงๆค่ะ และยังจะช่วยในการบำรุงร่างกายด้วยนะ นี่เลย ใครสนใจนะคะก็สามารถแบบว่าไปหาซื้อทานกันได้นะคะ นี่เลยค่ะปลาแปรรูปซันฟินิชตัวนี้ค่ะทานดีจริงค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ